สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูโค้ดภาษา python นะครับ ที่จะเป็นการเขียนโปรแกรมโยนเหรียญนะครับ เป็นการเสี่ยงทายเหมือนกับการโยนเหรียญนะฮะ ซึ่งเป็นการโยนเหรียญที่ตัวอย่างเนี่ยก็จะมีการโยนที่เป็นเหรียญหัวกับก้อยนะครับ ซึ่งในการเขียนโค้ดอันนี้เราจะเป็นโค้ดสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เราจะมีการใช้เรื่องของ list นะครับ ตัวแปรแบบ list เข้ามาช่วย แล้วก็มีการใช้โมดูลเสริมก็เป็นการ import random เข้ามานะครับ ลองมาดูตัวอย่างโค้ดนี้กันนะฮะ ในบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้อง import โมดูลที่เป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันการสุ่มค่านะครับ หรือว่า random นะฮะ บรรทัดที่สองนะครับ เราจะมีตัวแปรชื่อว่า coin data นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะกำหนดเป็น list นะครับ ซึ่งก็จะมีจากตัวอย่างเนี่ยเราจะมีหน้าเหรียญอยู่สองหน้าก็คือหัวกับก้อยนะฮะ ก็จะมีเป็นการกำหนดตัวแปรแบบ list นะครับ แล้วก็เก็บแบบ string นะฮะ แบบ string ก็คือมีเครื่องหมายบอกไว้นะฮะ ก็จะมีหัวกับก้อย แล้วก็มีตัวแปรชื่อว่า roll นะฮะ ตัวแปรชื่อว่า roll เนี่ยเป็นการเช็คว่าต้องการทำซ้ำหรือเปล่า ซึ่งค่าโดยปกติเราจะตั้งเป็น y นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีบรรทัดที่สี่ครับ เป็นวงรอบที่จะให้โปรแกรมเนี่ยขึ้นมาทำงานซ้ำๆกันนะฮะ ตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็เป็นการแสดงผลนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือบรรทัดที่หกนะฮะ บรรทัดที่หกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสุ่มนะฮะ สุ่มเหรียญ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นการสุ่มเหรียญออกมานะฮะ แล้วก็มีการแสดงผลในบรรทัดที่เจ็ดนะฮะ ส่วนบรรทัดที่แปดก็เป็นการถามว่าต้องการรันต่อหรือเปล่า เดี๋ยวลองมารันดูนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นผลตัวอย่างการรันครั้งแรกก็คือออกหัวใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการทำซ้ำก็กด Y อ่า นี่ฮะ ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ กรณีที่เราต้องการให้มีการโยนเหรียญมากขึ้นนะฮะ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ บางคนอาจจะมีตัวแปรเพิ่มขึ้นก็ได้นะฮะ ก็เป็น value สอง อย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าต้องการเพิ่มขึ้นเอาแบบง่ายๆก่อนนะ ก็สุ่มอีกแล้วก็ปริ้นนะครับ อาจจะออกมาเป็น value สอง ก็ได้นะฮะ แบบนี้ก็มีการโยนสองเหรียญนะครับ ขอเคลียร์ก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ ออกมาเป็นก้อยๆนะครับ ลองทำอีกรอบนึงนะฮะ ออกมาเป็นหัวก้อยนะฮะ อีกรอบนึงก็ก้อยหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ แต่ถ้าเราจะประยุกต์นะครับ ประยุกต์ให้มีการโยนเหรียญหลายๆอันนะครับ ไม่อยากมาปริ้นออกทีละเหรียญทีละเหรียญอย่างนี้นะฮะ เราก็อาจจะใช้เรื่องของ loop เข้ามาช่วยนะ เดี๋ยวเราจะลองปรับโค้ดเรื่อง loop ดูนะฮะ เราลองมาใช้ loop เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือเป็น for แล้วกันนะครับ สมมุติเราเอาโยนทีละ ห้า เหรียญนะครับ ก็ for i in range หนึ่ง หก นะฮะ แล้วก็ปริ้นออกมานะฮะ อ่า ลองมาดูกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราเอาเหรียญนะฮะ อ่า เหรียญ i ออกหน้านะครับ ออกหน้าก็จะเป็นตัว value นะครับ เราก็จะปริ้นเป็นคำว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ตัวแปร แล้วก็บอกว่าเป็นคำว่าออกหน้านะฮะ อ่า ลองมารันดูกันนะครับ อ่า นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการโยนเหรียญอยู่ ห้า เหรียญใช่ไหมครับ เพราะว่าเราใช้ for เข้ามาช่วยก็เป็น for in range หนึ่งถึงหก นะฮะ หนึ่ง หนึ่ง หก นะฮะ จะออก หนึ่งถึงห้า เนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานที่นักเรียนนักศึกษาเคยเรียนกันมาแล้วว่าคำสั่ง for เรากำหนดเป็นยังไงนะฮะ เรามาดูนะครับ ก็โยนออกมา ห้า เหรียญ หนึ่งถึงห้า แล้วก็ออกนะฮะ อันนี้ก็อารมณ์เหมือนประมาณเราเอามือเนี่ยกำเหรียญอยู่ ห้า เหรียญ แล้วก็โยนไปกลางอากาศ แล้วมันก็ตกลงมานะครับ ทีนี้ถ้าเราจะประยุกต์ว่า อ้าว เราสมมุติเหรียญเราไม่ใช่มีหน้าเดียวนะครับ อาจจะเป็นเหรียญเรามีหัวกลางก้อยนะครับ สมมุตินะฮะ เราก็ไปแก้ที่ coin data นะฮะ ไปแก้ตรง list ตรงนี้ฮะ สมมุตินะ สมมุติเราเป็นหัวกลางก้อยนะครับ อ่า เหรียญก็จะมีอยู่หน้าที่จะออกมาก็มีจะมีอยู่ สาม แบบก็คือหัวกลางแล้วก้อยนะครับ อันนี้คือสมมุตินะฮะ เดี๋ยวเราลองรันดูใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ ผลการโยนเหรียญก็จะมีหน้าออกมาเพิ่มก็คือมีกลาง มีหัว มีก้อยนะครับ ก็ยังเป็นการสุ่มการโยนเหรียญออกมาอยู่ ห้า เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ list นะครับ เก็บข้อมูลเป็นชุดนะ ซึ่งในตรงนี้ก็จะเก็บเป็นแบบเป็น type ก็คือเป็น string นะฮะ แล้วก็สุ่มออกมานะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน random เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็เอา for เนี่ยมาช่วยในการเหมือนกับว่าทำให้เราโยนเหรียญหลายๆเหรียญในการรันหนึ่งครั้งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจแล้วก็ท่านที่สนใจทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ